สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องวัวไทยพารวยคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ก็ บ่ได้ออกไปถ่ายไสเนาะครับมาถ่ายฟาร์มเจ้าของ ของเจ้าของเนาะครับงัว3ตัวคือเก่า งัวน้องถุงทองถุงเงินแล้วก็พารวยเนาะครับ มื้อนี้ก็ มาฟาร์มเจ้าของ ภานุวงศ์ฟาร์มเนาะชื่อ ฟาร์มของผม ก็คนเลี้ยงก็มีพ่อกับแม่ครับ คนเลี้ยงให้ งัวเดี๋ยวพาไปเบิ่ง พารวยก่อนเลยครับ ช่วงนี้มันก็โรคระบาดหลายครับเดี๋ยวบ่ได้ไปไส ถึงโรคคนโรคงัวนำแน่เนาะครับ ระบาดหลายโพด พ่อเปิดไฟนะ นี่ครับ ยังสมบูรณ์คือเก่าครับ พารวย กินหญ้าดีทุกมื้อครับ มื้อนั้นก็ลงไปให้เบิ่งแล้วเนาะครับทับซูเปอร์เอ็กวันที่23พฤษภา ทับซูเปอร์เอ็ก น้องพารวย กินหญ้าดีคือเก่า หุ่นดีคือเก่า กินหลายพร้อมครับ น้องพารวย บอกหยังก็ฟัง เอา พาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง ถุงทอง นี่ครับ น้องถุงทอง นี่ ถุงทอง นี่ก็มาชมฟาร์มงัวเจ้าของ กินหญ้าดีคือเก่าครับมีแต่โตกินดี โรคมันระบาดเลยบ่ได้ไปถ่ายไสเนาะครับ เดี๋ยวนี้ กินดีครับหญ้า เอามาให้กินทุกมื้อ หุ่นดีคือเก่าบ่มีลดมีแต่ขึ้นอย่างเดียวหุ่น คอกก็กวาดให้เบิ่งทุกมื้อครับกวาดให้มัน นอนทุกมื้อ นี่น้องถุงทอง สูงประมาณ150บวกเนี่ย ไปเบิ่งน้องถุงเงิน ไปหาน้องถุงเงินกันเดี๋ยวปิดประตูนี่กัน นี่ น้องถุงเงิน นี่มันก็เป็นโรคแต่ตอนนี้ก็หายแล้วเนาะครับให้หมอเพิ่นมาฉีด มีอยู่2ตุ่ม หายแล้วครับ ก็บ่ทันหายดีปานใดดอก ก็รักษาตามอาการไปเรื่อยๆครับ ยังกินหญ้าดีอยู่คือเก่าครับ ไปกินหญ้า ขาใหญ่ เอาคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่อีกถ้ามีหม้องใดบ่ติดโรคบ่ติดหยังก็สิไปถ่ายให้เบิ่ง เนาะครับช่วงนี้มันก็โรคระบาดหลาย เลยบ่ค่อยได้ออกไปถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ